ดูที่ประเทศจีนแม้ว่าตอนนี้หลายคนเป็นห่วงกับเศรษฐกิจจีนว่าอยู่ในภาวะชะลอตัว
ใช่ค่ะ
แต่การบริโภคโดยเฉพาะความบันเทิงคือการรับชมภาพยนตร์ในจีนยังคงเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องไตรมาสแรกของปี 2016 นี้รายได้จากการขายตั๋วภาพยนตร์มากกว่าปีที่แล้ว 51% นะครับคุณนลินาคุณผู้ชมสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศจีนรายงานยอดขายตั๋วชมภาพยนตร์ในประเทศจีนไตรมาสแรกของปีนี้อยู่ที่ 14,500 ล้านหยวนหรือประมาณเกือบ 80,000 ล้านบาท 80,000 ล้านบาทรายได้หลักๆก็จะเป็นของภาพยนตร์จีนครับประมาณสัก 60,000 ล้านอีก 20,000 ล้านจะเป็นรายได้จากต่างประเทศซึ่ง รายได้ที่เพิ่มขึ้นนี้นะครับก็มาจากตั๋วที่ซื้อกันเยอะมากในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เพราะว่าคนเดินทางกลับบ้านเยอะช่วงเทศกาลตรุษจีนก็ไปพักผ่อนไปดูหนังรัฐบาลจีนที่ผ่านมาก็ตั้งกำแพงครับจำกัดหนังฮอลลีวูดที่จะเข้ามาฉายในประเทศปีละไม่เกิน 34 เรื่องตอนนี้ตลาดภาพยนตร์จีนก็ต้องถีบตัวอย่างมากผลิตหนังออกมาให้คนดูกันแต่ต่างประเทศเขาก็คือฮอลลีวูดยังมีความหวังในตลาดจีนครับเพราะว่าตลาดภาพยนตร์ในสหรัฐอเมริกาก็ชะลอตัวเช่นเดียวกันและถ้าไปดูตัวเลขกระทั่งสำนักข่าวซินหัวยังรายงานว่ายอดขายตั๋วหนังในจีนยังสูงกว่าสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำไปนะครับนอกจากนี้เราก็เห็นความร่วมมือกันอย่าง Alibaba Group Holding กำลังจับมือสตูดิโอหลายแห่งในสหรัฐอเมริกาเพื่อสร้างภาพยนตร์จีนป้อนตลาดนะครับหนึ่งในนั้นก็คือส่งเข้าไปขายในจีนด้วย มีคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยถึงยอดชมภาพยนตร์ยอดขายตั๋วที่แท้จริงเพราะว่ามีกระแสข่าวของการปั่นยอดขายตั๋วที่ผ่านมานักลงทุนชาวจีนกว่า100 คนบุกเข้าไปที่สำนักการเงิน แห่งหนึ่งที่เป็นทุนสำคัญในการผลิตภาพยนตร์เรื่องยิปมัน3เพื่อขอเงินคืนครับหลังจากตัวแทนจำหน่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ทุ่มเงิน56ล้านหยวนเพื่อปั่นยอดรายได้
ตลาดจีนนี้แน่นอนค่ะตลาดใหญ่คนนี่เป็นร้อยล้านคนเลยนะ
ครับ
ดังนั้นต่างชาติก็สนใจจีนเองเขาก็ต้องแสวงหาด้วยนะคะว่าเขาจะให้หนังของเขาเนี่ยอยู่ให้ได้ดังนั้นก็ต้องสร้างหนังให้ถูกใจคนจีนยุคใหม่ด้วยนะ